อ้าว แดงๆๆ อ้าว ท่านผู้ชม มาครับนะ มื้อนี้มาบ่ายๆ ใกล้สิค่ำ เอา ลุยเดี่ยวแล้วข่อยไป มื้อนี้สิย่างเข้าไป เอารถจอดไว้นี่ เดี๋ยวครับเนาะ เดี๋ยวสิย่างเข้าไป เดินเท้าเข้าไป อ่ะ ไปท่านผู้ชม ข่อยสิเดินเท้าเข้าไป ย่างเข้าไป เอารถจอดไว้บงโน้นๆ นี่แหละ บ่ตกลงไป ครับนะ นี่ครับเด้อ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก อยู่กลางดงกลางป่าท่านผู้ชม นี่ พ่อทองเดิมคนแหล่ เฮ้ย เจ้า มาผู้เดียวจะได้ดิ มืด สิมืดเลยนะครับ เอา บ่เป็นหยัง พ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้าน หว่านในสวน ปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าคักๆ กันนะ วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ท่านผู้ชม นี่แหละครับ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ย่างก็ไปไกลเติบเด้อนี่ บ่เป็นหยัง พ่อทองแหล่คนเดิม ศิลปินเดี่ยวอยู่แล้วนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม มีเห็ดบ่หนอ เป็นบ้าติ เห็ดยังสิมาเกิดยามแล้ง แม่นอยู่ พ่อทองเดิมคนแหล่เนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก เพิ่นให้ชาวบ้าน ชาวบ้านแคนเฮานี่ล่ะ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มีนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ข่อยย่างเด้นี่ คันบ่ย่างบ่สะเทือนเด้กล้องเนาะครับเนาะ ไป ไปถามกันคักกันนะ งวด 17 มกรานี่ เพิ่นสิให้จังได๋ ปู่ฤาษีกัดเหล็กเนาะครับเนาะ ไปกับพ่อทองเดิมคนแหล่ พ่อทองแหล่คนเดิม หมู่เจ้า 10 บ้านซา ห้าบ้านลือยังคัก ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้าน หว่านในสวนของเพิ่นแล้ว เอ้ย ถือมึงเป็นหยัง มาเที่ยวใดบ่เคยพ่อทองแหล่กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก นี่ครับเด้อ อยู่ในป่ามันก็มืดแล้ว แต่อยู่นอกก็ตะเว็นสิตกดินแล้ว อ่ะ พ่อทองแหล่ไป ลุยเจ้า ไปท่านผู้ชม นี่แหละครับ ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก มาไวเคมไว พ่อทองแหล่คนเดิม นี่นะครับเด้อ บริเวณอยู่กลางดงกลางป่า ป่านี่กับพ่อทองแหล่ก็เคยมาแต่น้อยพุ้นละ บ่เป็นหยัง ถามว่าเป็นหยังติ เจ้าคือบ่ค่อยโน่นนี่นั่น ย้านอยู่กันล่ะ แต่ว่าตรงนี้มันพื้นที่ของพ่อทองแหล่ เห็นเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตเนาะครับเนาะ ป่านี่คือพ่อทองแหล่มาตั้งแต่เกิดมาก็เห็น เคยได้มาเก็บเห็ดเก็บหาฟอกหาฟืนสารพัด ผู้ชม อ่ะ มา มาไวเคมไว ปู่ฤาษีกัดเหล็กกันนะ มา พ่อทองแหล่ ตั้งห้วยไร่ครับ ตอบกันเด้อ มาท่านผู้ชม มาไวเคมไว พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ ไปขอพร้อมกันกับปู่ฤาษีกัดเหล็กเนาะครับเนาะ เดี๋ยวข่อยหาเรื่องปู่ก่อน สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาที่นี่มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกัดเหล็กคักๆ ค่ำแล้วเด้นี่ ตะเว็นตกดิน มันค่ำไวนะครับเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง ศิลปินเดี่ยว อยู่ข้างนอกคือแจ้ง เข้ามานี่ย่างค่ำย่างมืด เพราะฉะนั้นบ่เปิดไฟติ บ่เห็นหยังเลยนะครับเนาะ มา 17 มกราคม พ.ศ. 2568 จัดรายการฮู้ไปฮอดบ้านแปดบ้าน เสียงดังๆ จังซี่ เอาเสียงเป็นหมู่ ท่านผู้ชม มาว่ากันคักๆ เพิ่นสิให้จังได๋นองวดนี่เนาะครับเนาะ ขอเลขเซียมซีสามตัวและสองตัวคือเก่า ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับ ยิ้มบันฟ้าหาบ้านลือ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลุงในบ้านหวานในสวนของปู่ฤาษีกัดเหล็ก นะครับเนาะ ไปมาหาสู่ประจำ มาดื่มน้ำดื่มขนมด้วยกับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ผู้เจ้าถือว่าเป็นหยังงวดนี่ ปู่ฤาษีกัดเหล็กมันได้มาจัดให้พ่อทองแหล่คนเดิม เลขประจำหัวเข่าเพิ่นนั่น เลขประจำตัวเพิ่นนั่นคือ 681 681 นะครับเนาะ 681 เด้อ ผู้เจ้า ว่าข่อยบ่บอกเด้ เนาะครับเนาะ เอา มีทั้งน้ำส้ม มีทั้งน้ำแดง มีทั้งน้ำหยังสารพัดแล้วพวกนี้ ปู่ เอาคักๆ นะครับเด้อ ก่อนนอนนมหมู่นี่ เชิญมาดื่มขนมด้วยกับผมพ่อทองแหล่คนเดิม เนาะครับเนาะ ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ฤาษีกัดเหล็ก ขอให้ผู้ข้าได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือไปฝากไปต้อน FC ผู้เพิ่นกำลังชมอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นจังได้กับปู่ฤาษีกัดเหล็กคักๆ นี่แหม จัดให้เพิ่นนะครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาแล้วเนาะครับเนาะ จัดให้เพิ่นคักๆ โลด เพิ่นสิได้ฮู้ว่าไผเป็นไผ มาจุดเทียนจุดหยังก่อน พอต้องเดินคนแล ครับ บ่มีลมครับ ดีครับบ่มีลมนี่ แต่ว่า มื้อนี้บ่เป็นหยังดอกว่าบ่หนาวบ่หยัง 2-3 มื้อขึ้นหลังท่านผู้ชม เจ้าจะว่าเด้อ 2-3 มื้อขึ้นหลังนี่เดี๋ยวไปหาไฟก่อน เดี๋ยวไฟน้ำเดี๋ยวไฟมาน้ำบ่นอ บ่มาสักที เดี๋ยว FC เพิ่นให้เพียงๆพอต้องแลคนเดิม แม่นอยู่แล้วก็เนาะ มาขอกันคักๆ3 ตัวและ2 ตัว ตอนที่นี่ เพิ่นว่า ความรู้สึกของผมว่าปู่ฤาษีกันเหล็กนี่ เพิ่นอยากดังพอนะเอาปู่ ขันอยากดังก็จัดมาครับ เดี๋ยวทีมงานนุ่มอามคนเดิม ที่เพิ่นสิจัดให้คักๆขันอยากดัง พ่อทองแหล่คนเดิมมู่นี่ละวะบ่ขอก็ให้ไปโลด ปู่นี่ ทางเขามานี่ลาดยางทันทีเลย แล้วครับเนาะจะได้ อันใดก็ได้ ว่าถ้าให้3 ตัวเป็นหยังตรงๆเปี้ยๆนี่ ให้ไม่อยาก3 งวดนี่ปูกันเหล็ก โอ้ย บ่มีคำที่เว้าแล้วขันให้มา3 งวดนี่ แล้วครับเนาะเอา3 ตัวโลด เอาไอ้เพิ่นเบิ่งคักๆโลด ท่านผู้ชมนะมาบอกมาก้าวพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมท่านผู้ชม มาบอกมาก้าวคักๆปู่ฤาษีกันเหล็กนี่ นี่นะครับผมพาเพิ่นมาขอปูนี่ เป็นเลขไทยรางวัลที่ใหญ่3 ตัวและ2 ตัวงวดประจำวันที่ 17 มกราคมพ.ศ. 2568นางสับลาบอยู่นี่ ปูนี่แหละครับผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากแกเลยเพิ่นเนาะ ผู้ขามาดีมางามอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา พ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ฤาษีกันเหล็ก พูดเสียงดังฟังชัด นะครับเนาะอ่ะปูพอนะท่านผู้ชม ส่งกินส่งหยังมา บอกว่าก้าวพร้อมผมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ฤาษีกันเหล็กสีบันซาหาบ้านลือผู้เพิ่นตาทิพย์หูทิพย์ให้คนนี้ดีกว่าไซมื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพา FC ทั่วโลกผู้บนทำมาหากินลำบากผู้เพิ่น FC พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะเอาไปฝากไปต้อนเพิ่นสักคักงวดประจำวันที่17 มกราคม พ.ศ. 2568 ผมพาเพิ่นมาสิมาขอเลขเซียมซี่3 ตัวและ2 ตัวเลขไทยรางวัลที่1นะครับเนาะเลขไทยรางวัลที่1 3 ตัวและ2 ตัวแล้วก็ ปูผมขอขอบคุณยอดหลังปู่ฤาษีกันเหล็กที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาตลอดนะครับเนาะ ขอขอบคุณย้อนหลังบัดที่นี่ขอสิมาขอขอบคุณล่วงหน้าก่อนขอขอบคุณปู่ฤาษีกันเหล็กล่วงหน้า ผู้เพิ่น มีบุญบารมีสูง สิจัดโชคลาภให้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านวันในสวนของปู่ฤาษีกันเหล็ก ที่เห็นหน้าเห็นตากันประจำเนาะครับเนาะ ผมหวังว่าปู่ฤาษีกันเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่โปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวและ 2 ตัว ให้แก่พวกผู้ขา ผ้าทำมาหากินลำบากมาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกันเหล็ก ให้ผู้ขาได้ 3 ตัวคักๆจัก 3 งวดเนาะครับเนาะขอจัก 3 งวดคักๆปังๆไปโลด ที่เอาหยังอยากกินหยังเนาะครับเนาะปู่ฤาษีกันเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีสูง ใจดีใจงามสีบันซาหาบ้านลือเหาะเหินในอากาศหูทิพตาทิพย์ มองเห็นหูวัวลวงหนาว่า เลข ที่ออกตัวไหนรางวัลใหญ่เนาะครับเนาะผมหวังว่าปู่ฤาษีกันเหล็กสิจัดให้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านบ้านในสวน บักขี้ดื้อจักหน่อยมาหาปู่ประจำเขี้ยวหมากค่ายขับหมากออกแล้วบ่ เดี๋ยว ฟังมันบักอันนี้มันมายามใดก็ให้มันซะผมหวังว่าปู่ฤาษีกันเหล็กสิโปรดประทานเลขท้าย3 ตัวและ 2 ตัวให้แก่ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ภายใน วันที่17 17นี่นะครับขอผมมาขอมือนี้เสียงซี่3 ตัวกับเลขธูปนะครับนะหลังจากผมกล่าวจบก็สิขอเชิญปู่ฤาษีกันเหล็กมาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาคักๆอันหนึงสิมาจุด ให้เป็นเมื่อคักๆกันนะว่าหัวไว้เป็นไผ ปู่ฤาษีกันเหล็ก ปู่ งวดนี้ปู่ต้องประทานให้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมคักๆ3 ตัวและ 2 ตัวเฮงๆรวยๆซื้อๆงามกันทุกท่านสาธุ มาท่านผู้ชมมาที่นี่ ขอเชิญเพิ่นลงจากบัลลังก์มายิ้มเลี้ยงถูกเห็นมันก็คักกันนะ ดูครับเนาะ จะไปตั้งได้หรอกก็ไฟก็ได้ คอย นี่ เอา เออ มาปู มาหยิบ เลขธูปให้เพิ่นเบิ่งกันคัก มีปูผู้เดียวหูย่างคัก ปู่ฤาษีกันเหล็กแล้วครับเนาะอยู่ในนี้นะครับ เชิญครับเอาเดี๋ยวครับ ปลักอีหลี ปลักอีหลีท่านผู้ชมโอ้ยบ่อยากพาก เฮ้ยล่ะเดี๋ยวค่อยปิดก่อน นั่นนี่ตักอีหลีนี่เบิ่งกันนะ เอา ดูทันทีโลด ก็ปู่กัดเหล็กก็ให้พ่อทองแหล่คักๆนะครับเนาะ งวดที่มานี่แล้ว 17 มกรานี่ โอ้ย ผมดีใจอย่างคักเด้นี่ ว่าปู่ต้องจัดให้ผมอย่างคักนะครับเนาะ อย่าให้มันเสียชื่อเสียงลูกในบ้านว่าในสวนช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเด้อปู่ ให้เป็นฮู้ว่าไผเป็นไผแหมนะครับเนาะ ดูแลอยู่นี่เจ้าว่าจักล้านปี เกิดมาเห็นโลดพ่อทองแหล่ก็ได้อยู่ในป่านี่เนาะครับเนาะ เอาคักๆโลด ผู้ข้ามาดีมางาม มาขอโชคขอลาภนี่ละ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้าเนาะครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผมพ่อทองแหล่คนเดิมนับถืออย่างคักเด้นี่เนาะครับเนาะ โอ้ย ผมบ่อยากพากย์ บ่มีคำสิเว้าดอกปู่เอ้ย เพราะว่าผมนับถือคักเด้เนาะครับเนาะ ฟังแต่ว่าลองๆให้สามตัวสองตัวบ่หยัง บ่มีคำสิเว้าแล้ว เหนือย่างคักแล้ว เหนือคำ บ่มีคำสิเว้าเนาะครับเนาะ พวกนี้นี่ก็เว้าไปเนาะ เอาก็ฟังแต่ว่าพวกเจ้า ฟังแต่ว่าบ่มีคำสิเว้าเป็นหยัง แม่นบ่ซั่นน่ะ เนาะครับเนาะ ใช่ป่ะ ไฟข่อยเบิดแล้วติ ไฟข่อยมีเท่านี้หนึ่งตัวนี้พ่อใหญ่นี่ เอา ขอจุดธูปจะเข้ากัน ผมไปเบิ่งเลขธูปพร้อมกันปู่ อย่าได้ไว้คักแล้วครับนะ ลองปังเฮงๆรวยๆอย่างคักโลด ให้เพิ่นได้ฮู้ว่าปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่บ่แม่นธรรมดาเนาะครับเนาะ โอ้ ไฟไหม้มือนี่เก็บเนาะ บ้านเจ้าสิบ่เก็บ แม่นอยู่ เอา มา บัดทีนี้ มาขอกันคักๆ มาว่ากันคักๆกันนะ บัดทีนี้เสียมซีซีเสียม เลขธูปก็จุดแล้ว ท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมข่อย ว่าเพิ่นสิให้จังใดงวดนี้ ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมที่ขอเชิญปู่ฤาษีกัดเหล็กลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวและสองตัวให้แก่ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ที่พาเพิ่นมาขอ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ปู่ เลขท้ายสามตัว หมายแรกเขาเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง เชิญครับท่าน เอ้า นั่งนั่งนั่ง เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง หมายแรก ปู่ฤาษีกัดเหล็กหยิบให้หมายเลข <laughs> 5 ครับ หมายเลข 5 ป๊าด อย่างงามเลยนี่เนาะครับเนาะ เอา หมายแรก หมายเลข 5 แล้วครับ ปู่ บัดที่นี่ตัวที่สองต่อจากหมายเลข 5 มา จัดกันคักปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันครับ ต่อจากหมายเลข 5 มา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เชิญครับท่าน เอ้า นั่งนั่ง หมายที่สองต่อจากหมายเลข5มาหมายเลข number one ครับ number one ร่วมกัน5151นี่ เลขท้าย3ตัวข้างบนเนี่ยนะครับเนาะ ปู บัตรที่นี่ตัวตัดสินยางขักต่อจาก51มาเพิ่นเอหัวไผเป็นไผนะครับเนาะอ้าวปู ตัวตัดสินเลขท้ายลงที่1ตัวที่3ตัวตัดสินต่อจาก51มางวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2568จัดมากคักว่างปุ๊บเลยปั๊บว่างปั๊บเลยปุ๊บไม่ตัดสินเอ้าปูจัดนะครับเอ้า นั่งนั่งไม่ตัดสินอย่างคักท่านผู้ชมเบิ่งเอาด้าบัดที่นี่หมายเลข ฮ่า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  หมายเลข5อีกท่านผู้ชมร่วมกัน515 515นี่คือเลขท้าย3ตัวท่านผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ มา ปู ขอเชิญปูลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้าย2ตัวให้ผู้ขา เลขท้าย2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2568หมายล่างของ2ตัวแรกปูจันนะครับเอ้า นั่งนั่ง หมายล่างของ2ตัวแรกหมายแรกของ2ตัวล่างหมายเลข4ครับ หมายเลข4นี่คือเลขท้าย2ตัวปูฤาษีกันเลขยิบให้ปู เอาคักคักว่างปุ๊บเลยปั๊บว่างปั๊บเลยปุ๊บ ต่อจากหมายเลข4มาเป็นตัวตัดสินนะครับเนาะ เอาปู ต่อจากหมายเลข4มาเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่17มกราคมพ.ศ. 2568ตัวตัดสินตัว อ๋อปังปังเฮงเฮงรวยๆวางปุ๊บเลยปั๊บปูจันนะครับเอ้า นั่งนั่ง ตัวตัดสิน ตัวจากหมายเลข4มาเลขท้าย2ตัวหมายเลข แดงแดงแดง หมายเลข7ครับ หมายเลข7ร่วมกัน4 7 4 7ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วเพิ่นให้ย่างคักหมูเจ้า อย่าลืมอย่าพลาดนะครับนะเป็นของขวัญปีใหม่ตลอดปีเลยพอต้องแลมาขอเพิ่นอ้าวขัน เลขท้าย 3 ตัวงวดประจำวันที่เลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัวงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 เลขท้าย 3 ตัวเพิ่นให้515 515 เลขท้าย 2 ตัวเลขเซียมซี 4747 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับนะมา เก็บสัมภาระถ้าเบิ่งเลขธูปยางคักโอ้ยมาไวเคียงไวจ้องพ่อทองแหล่คนเดิมมู่เจ้าคนหัวลุก โอ้ยเพิ่นจะเป็นไห้คักไห้แน่ซะบ่ไปไห้กากากเด้ ให้โชคให้ลาภ แล้วกันเนาะ ไอ้นี่เว้าเสียงดังเนาะ เอาก็ดังตัวเนาะ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมกันเลขธูปไม่เวิร์ดไปหนอ เดี๋ยวไปเก็บอันนอนอันนี้ก่อนตัว เอ้ยข่อย วันนี้มู่เจ้าลองเบิ่งเด้อ เอาไปเตรียมเบิ่งหยังเบิ่งมันคือเด็กหยังมู่เจ้าบ่ มาหาขอโชคขอลาภให้เป็นแนวทาง แนวถนน โอ้พ่อใหญ่นี่เนาะ ทางก็ว่าทางนี่แม่ล่ะไปฮอดถนนบุญจักแล้ว แล้วก็เนาะไป ขอโชคขอลาภโอ้ มาเบิ่งพร้อมกันเลขธูปมาโอ้ย เดี๋ยวนะข่อย โอ้ยข่อยก็ กวางดากไป บ่เบิ่งเลยเนาะ นี่ไฟข่อยสิลืมต้น คุณเจ้าเดียวแกล้งบันได เนาะครับเนาะ เห็นเบิดต้น โอ้ย เห็นบ่ ข่อยว่าสิ ซ้ำข่อยมากกลางคืนตอนนี้ เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันเด้อ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมกันครับนั่นธูปข่อยล้มนอนไอ้แมงอยู่นั่น นี่นะครับเด้อ9 7แล้วท่านผู้ชม9 7แล้วนะครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่บนที่ให้จังใด17 มกราคมพ.ศ. 2568ดีนะครับเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็ก นี่ครับผมจะสู้เมือง ซียูให้ดูนี่9 7แล้วครับรุ่นพร้อมกัน9 7แล้วเด้อ9 7แล้วเด้อคุณกล้อง ห้ามตัดนะครับเด้อ9 7แล้ว โผล่ขึ้นมาแม่นตัวหยังนอเบิ่งพร้อมกันนะครับเข้า เนาะครับเนาะ เบิ่งพร้อมกันครับนะครับเด้อ9 7แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวพอว่าเราเพิ่นเฉลยแล้ว17 มกราคมพ.ศ. 2568ปู เฉลยครับนี่ครับว่าเริ่มเห็นหงเห็นหัวเห็นหางขึ้นมาแล้ว แม่นตัวหยังนอ นี่แหละครับตัวสำคัญนี่คือเลขธูป ตะกี้โดนหายเฟ้งๆ เลขธูปบ่เบิ่งบ่สนใจ โน่นนี่นั่นตัดไป วานไป เข็ดอย่างคักข่อย ต้องพาหมู่เจ้าเบิ่งเลขธูปเจ้าก่อนตัวเนาะครับเนาะ บ่ได้โดนเจ้าหายข่อย 97 หรือ 67 9 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม กำหน้ากำลังได้ เอา บัดทีนี้ติ เบิ่งคักๆ เฉลยไปหนอ หัวพอวอขึ้นมาอยู่นี่ เป็นหยังหนอนี่หนอ คือสิงามสิอุบาทว์อุเบียแท้ ฟันธงได้ไป พ่อทองแหล่คนเดิมเจ้า บ่ทันได้ปานใดแล้วเนาะครับเนาะ เห็นแต่ดำๆ แหม นี่ครับนะ เบิ่งดีๆ ควันหุ่นๆ อย่างคัก ควันกับเข้าตาข่อย เอา บ่เป็นหยัง ยุงก็บ่มีดอกนี่ เออ เหนียว เอ๊ะ สงสัยเด้อนี่ ตกพอวอไผแว่อยู่นั่นแม่นหยังหนอ เบิ่งพ่อทองแหล่สิลองถ้วยเบิ่งเด้อ เออ ข่อยว่าสี่ เอา ข่อยว่าสี่ เอา เบิ่งเด้อคัก ข่อยสิถ้วยถืกบ่ คันข่อยถ้วยถืกนี่หมู่เจ้าถืกอย่างคักเด้นี่ แม่นถืกบ่ถืกหมู่เจ้าก็ถืกอยู่แล้วเด้อเบิ่ง ข่อยว่าสี่นะครับเด้อ นั่นสิ 97 หยังนะ โอ้ย นั่นครับ เป็นภาพเป็นลางๆ มาแล้ว เบิ่ง สี่บ่หนอ เอา สี่เหลือครับท่านผู้ชม แม่นบ่ล่ะ เจ้าคือจานไว้เถอะ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ อ่ะ ค่อยๆ ใหม่ลงมา เบิ่งนะครับเด้อ มองกล้องอยู่นั่น เอา 97 หยัง เบิ่งคักๆ พร้อมกัน 97 หยัง เบิ่งคักๆ ก็เป็นจังซี่เนาะ เป็นจังซี่ท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ แต่เบิ่งคักๆ กันนะ เอา เห็นแล้ว ท่านผู้ชม 972 972 หรือ 672 972 หรือ 672 ท่านผู้ชม เลขตัวที่สามเนี่ยเป็นเลข 2 ครับเนาะ เป็นเลข 2 นะครับเนาะ ผมเบิ่งแล้ว เป็นเลข 2 ครับ 972 972 นี่คือปู่ฤาษีกัดเหล็กเพิ่นหยิบให้ 972 หรือ 672 นี่นะครับ เพิ่นให้แล้ว 972 นะครับนะ ผมเบิ่งแล้ว เอา ท่านผู้ชม พอจบข่าว เอ้ย เนาะครับเนาะ พุ่นอย่างงามเลย 972 เอา อันนี้แม่นหยังนอนี่ เบิ่งถ้วยแก้วกันนะ มีบ่ เอา เบิ่งเอา เจ้าก็เบิ่งเท่านี้ละ นี่ครับนะ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่บ่เคยขาดนะครับเนาะ ผมมาดีมางาม พอ อ่ะ บัดทีนี้พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็สิขอลาท่านผู้ชม เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับ นี่ อ่ะ ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู่กลับบ้านกลับซองให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วครับ ให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้ว เลขสามตัวเพิ่นให้เลขเซียมซีนั่น 515 สองตัวเพิ่นให้ 47 เลขธูปเบิ่งหัน 972 หรือ 672 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่าน หมู่เจ้าเดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับ เอา พอจบข่าว สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ไป